สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางศูนย์ดูแลโรคเกาต์นะคะ มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์พี่สุบินนะคะหรสิทธิ์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่เขามีภาวะโรคเกาต์มาเป็นเวลาสองปีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเอ่อพี่เขามีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เอ่อมาพบมาทานตัวดีเกาต์เนี่ยได้ยังไง แล้วก็เห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างค่ะ ขอโทษนะคะพี่สุบินเอ่อก่อนหน้าที่จะมาเจอตัวดีเกาต์เนี่ยค่ะ มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม นายสุบินหรสิทธิ์ครับ ก็ผู้ป่วยเป็นโรคเกาต์มาได้สองปี พอมาเจอดีเกาต์ก็
ตอนเป็นมีตอนที่เป็นอาการโรคเกาต์อะค่ะ ทราบได้ยังไงคะว่าเป็นเกาต์มีอาการยังไงคะ
ก็มันบวมแดง ที่ข้อเท้า
เอ่อที่ข้อแม่เอ่อนิ้วโป้งเท้าแล้วก็ได้ไปพบคุณหมอไหมคะพี่
ข้อเท้า ก็ไป ตรวจที่โรงพยาบาล
อ่าค่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นโรคเกาต์
อ่าฮะ
ยาโรงพยาบาลมากินก็ไม่หายครับ
ค่ะทานยาโรงพยาบาลอยู่กี่วันคะพี่
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งอาการ
แล้วก็ แล้วก็ไม่ไม่ยุบไม่ไม่หายปวดมันก็ปวดเหมือนเดิม
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเจอตัวดีเกาต์จากไหนๆนะคะ
มาเจอมาเจอดีเกาต์ในโทรศัพท์ครับในคลิปโทรศัพท์ก็เลยสั่งมาทานก่อนสองสองกล่อง
อืม ค่ะ ค่ะสองกล่องแรกนี่อาการเป็นยังไงคะหลังจากทานสองกล่องแรก
ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่ไม่ปวดไม่บวม ก็ หายไปเรื่อยๆ
ค่ะอาการอาการบวมอาการปวดดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้พี่สุบินทานมากี่กล่องแล้วคะ
นี่ประมาณสามกล่องนะครับ
ทานสามกล่องค่ะ
สามกล่อง
แล้วก็จนถึงณปัจจุบันนะวันนี้นี่กี่กล่องแล้วคะ
หกกล่องนะครับ
หกกล่องแล้วเนาะก็คือทานสามเดือนนะคะตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ดูแลโรคเกาต์เนาะ
สามเดือน ครับ
ค่ะตอนนี้อาการเอ่อปวดบวมไม่มีเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะอ่า
ไม่มี ทุกวันนี้ไม่มีไม่บวมไม่ปวด
อืม
สบาย
ค่ะ
เดินไปไหนมาไหนก็สบายแล้วครับ
อ่า ค่ะก็คืออันนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าตัวดีเกาเนี่ยค่ะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีสเตียรอยด์นะคะแล้วก็ ในตัวดีเกาเนี่ยก็จะมีสารสกัดที่เข้าไปบำรุงไตลดกรดยูริกนะคะลดการปวดบวมอักเสบของข้อนะคะก็คือไปดูแลบำรุงฟื้นฟูต้นตอของเอ่อผู้ป่วยโรคเกาต์โดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทานตัวดีเกาเนี่ยก็จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะอาการปวดบวมเนี่ยจะลดลงค่ะ